Toyota ซี เอช อาร์ หนึ่งจุดแปด Hybrid High ตัวท็อปสุดปี สองพันยี่สิบ คันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่น โลค่ะ เป็นรถบ้านได้กุญแจถึง สอง ดอกด้วยกัน ตัวนี้คือตัวท็อปสุดเลยนะ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ แล้วก็เป็นตัวไฮบริดด้วยนะคะ ติดคิ้วกันสาดให้เรียบร้อยตัวรถสีแดงหลังคาสีดำค่ะ ด้านท้ายนะคะ เป็นท้ายไฟฟ้านะ พร้อมกับไฟท้ายที่เป็นแบบ แอล อี ดี ด้วย ใครสนใจคันนี้ออกห้างป้ายแดงหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันนะ ก็มือสองประหยัดเยอะมากๆ เหลือเพียงแค่ หกแสน กับอีก เก้าพัน เท่านั้น ใครสนใจสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ เครดิตดีจัดยอดเต็มดันฟรีดาวน์ได้ มาดูภายในนิดนึงค่ะ ตัวนี้นะคะ พวงมาลัยนะคะ มีฟังก์ชันด้านซ้ายด้านขวาได้มี cruise control ค่ะ แล้วก็ในเรื่องของความปลอดภัยนะ มีการเตือนก่อนการชนนะคะ มีการช่วยเบรกนะคะ เอ่อ เสียงเตือนนะคะ หากผู้ขับขี่มีการเหนื่อยล้านะคะ พี่ๆขา เป็นปุ่ม push start นะคะ แล้วก็กระจกมองข้างพับปรับไฟฟ้านะคะ กระจกทั้งสี่บานนะคะ เป็น all auto หมดเลยนะคะ ตัวนี้เป็น แอร์ Nano ค่ะ แล้วก็ แอร์ เป็นแบบ Dual Zone นะคะ แยกอิสระซ้ายขวา ใครสนใจคันนี้สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยค่ะ